Good evening ยังคะ Oh, what time it is? Oh, okay. <coughs> Good evening แล้วนะคะ Good evening แล้ว โอเค Good evening ลงท้ายด้วย PM นะ <laughs> แอมไม่ค่อยก็ไม่ค่อยชัวร์ก็ไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่นะ แอมก็ไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่กับ เพราะว่าบางทีเรียนแล้ว o'clock เขาก็เป็น เขาก็ขนาดแบบเมนูเขายังไม่ได้พูดเมนู แต่คือถ้าถ่ายเขาบางคลิปที่ TikTok เขาบอกว่าติดก็ติดไปเถอะติดไปเถอะ I'm fine I'm อื่นก็ได้ I'm great I'm good I'm อะไรก็ได้ แต่พอติด I'm fine I'm fine thank you and you ก็ติดมันก็ติดอยู่แล้วเมนู เมนูจะเมอะไรเมเฟียนหมูหรือ มันก็ยังเมนู <coughs> มีบ้างบางคำที่แบบว่า บางคำมันมาในสมองเองก็แบบ move on อะไรเงี้ย ก็มีบ้างแต่ก็ไม่ใช่มันก็ต้องฝึกฝึกการจำกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่มันก็มีความรู้สึกว่าผมมันก็ยาวนะคะอ๋อชอบไว้ผมยาว ชอบ <coughs> เป็นคนที่ชอบไว้ผมยาว มากยาวแบบ แล้วก็เลี้ยงพยายามเลี้ยงผมเนี่ย ให้ยาวยาวจนถึง ยาวจนสุดอะจนสุดที่จะยาวไม่ได้เงี้ยค่ะ ชอบยาวผมยาวขึ้น <coughs> ยาวมากๆเลยเมื่อก่อน ที่ว่าดูหลงผม หลงผมยาวเพราะว่าดูมาจากน้องลำไย น้องลำไยเห็นมาจากน้องลำไยนะคะ <coughs> เห็นมาจากน้องลำไยนะคะ เออเพลงนี้ก็ขึ้นไม่ได้ซ้อมไม่ได้อะไร ไม่ได้ร้องมาตั้งแบบ8 ปีที่แล้ว ไอ้ที่พูดว่า ส่วนมากคนใต้ ส่วนมากคนใต้เขาจะอย่างนี้แหละ อย่างนี้นะคะ คนใต้ไทย คนใต้ไทยเขาจะเขาเรียกพูดยังไง ถ้าแหลงแหลงใต้ก็โอ้ไม่ได้ร้องเพลงเป็น8 ปีแล้ว คือในความเป็นจริงก็คือหมายถึงว่า จริง ๆ แล้วไม่ได้ร้องเพลงมาเป็นหลายเดือนอย่างนั้นนะคะนั่นคือความเป็นจริง แต่ที่เขาบอกว่าไม่ได้ร้องเพลงมา8 ปีแล้วนั่นหมายมันหมายถึงว่า เออเขาเรียกคำบอกไม่ถูกอะแต่มันติดตลกอะแต่ส่วนมากมันจะติดตลกมากกว่างั้นนะคะ เออ ต้องรู้จัก ต้องมาลองคุยกับคนใต้ แล้วเดี๋ยวฟังสำเนียง ฟังอะไรไปอะไรจะแล้วเขาจะรู้ว่ายังไงนะคะ <coughs> อันนี้ขอเรียนเชิญคุณแก้มวิชนีนะคะ คุณแก้มวิชนีเนี่ยเมื่อก่อนพิธีกรเขาชนะเลิศในการที่ประกวดร้องเพลงมา แล้วก็เขาก็โดนคอมเมนต์นะคะ จากพิธีกรว่าคุณแก้มวิชนีโยคะคล้ายๆกับคุณตั๊กบงกชนะคะ คล้ายๆกันเลยทั้งหน้าตาหุ่นเหินอะไรเนี่ยคล้ายๆกันเลยค่ะ ฉันก็เกลียดตัวเองอยู่เหมือนกัน ที่เกิดมาเป็นเช่นนี้ ต้องยอมเป็นคนไม่มีศักดิ์ศรี ทั้งที่ไม่อยากทำ ฉันก็อยากจะดีอยู่เหมือนกัน ไม่อยากถูกแคลนซ้ำๆ อยากมีเวลาที่น่าจดจำ ไม่ต้องโดนใครเขาย่ำยี ถ้าเลือกได้ใครบ้างอยากมีชีวิตแบบนี้ หัวใจที่มีมันทรมานเพียงใด ถ้าเลือกได้อยากลบชีวิตตอนนี้ทิ้งไป เริ่มชีวิตใหม่กับใครสักคนที่มี มีไหมสักคนที่เข้าใจ ถ้าเธอเกิดเป็นฉันคงเข้าใจ สาเหตุที่มันเป็นไป อาจเป็นเวรกรรมที่เคยก่อไว้ ถึงคราวต้องชดใช้สักที ถ้าเลือกได้ใครบ้างอยากมีชีวิตแบบนี้ หัวใจที่มีมันทรมานเพียงใด ถ้าเลือกได้อยากลบชีวิตตอนนี้ทิ้งไป เริ่มชีวิตใหม่กับใครสักคนที่มี มีไหมสักคนที่เข้าใจ หัวใจที่มีมันทรมานเพียงใด ถ้าเลือกได้อยากลบชีวิตตอนนี้ทิ้งไป เริ่มชีวิตใหม่กับใครสักคนที่ดี มีไหมสักคนที่เข้าใจ ค่ะเรื่อง
Hello.
ไม่ได้บอกชื่อเพลงชื่อเพลงกงน่าจะเพลงกรงกรรมแล้วก็ละครกรงกรรมด้วย ฮะ อะไรนะ ใช่ค่ะ อ๋อ ชื่อเพลงถ้าเลือกได้ ถ้าเลือกได้ ละครเรื่องกรงกรรม กรงกรรม เริ่มชีวิตใหม่กันที่ดี อีกอายุสักประมาณอีก60กว่าแล้วเริ่มใหม่ได้ไหม60สัก60ปีแล้วเดี๋ยวค่อยไปเริ่มใหม่กับใครที่ดี
อืม
เออ
ของแม่นี่
เออเออเดี๋ยว58แม่58
59
59ฮะ59เต็มแล้วเหรอแม่
จะ60 แล้ว
ไป อ่ะ
59เต็มตั้งแต่กุมภาที่22 นี่เท่าไหร่แล้วเล่า
อ๋อ
22นี่กุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนาเข้าอีก4
59 เออ
เดือนแล้ว
โอ้59ตรงกับปีนาดาเกิดเลย นาดาเกิด59
เออ อะไร59
นาดาเกิด2559
อ๋อ อืม
เออตรงกันเลย
แม่อายุ59
เออ
59แล้วฝ่าด้วย59ตั้งแต่22กุมภา มีนาเมษาพฤษภามิถุนา
เออกว่าแล้ว หลายเดือนแล้ว
เออจะ 60แล้ว
อ๋อ อ่า อ่าค่ะนั่น เออคือมีคน เรียกน้องโบตันเอ้ยน้อง
ลิงปิง
โบตันโบตันก็จะไปเริ่มชีวิตใหม่ที่ดีกับใครสักคนตอนอายุ59ปีนะคะ
ลิงปิง
ค่ะโอเคค่ะ รู้เรื่อง